โช้คอัพตัว Frequency React Damper นะครับซึ่งตัวนี้ถือว่าทำงานได้ดีทำงานคล้ายๆกับตัวโช้คอัพไฟฟ้า แต่ว่าเป็นกลไก mechanic เป็น Lexus รุ่นแรกนะครับที่ภายในเนี่ยเป็นสี Two Tone แล้วก็รองรับถึง 150 กิโลวัตต์ ชาร์จไวภายใน 28 นาทีนะครับจาก 0 ถึง 80%ตัว RC นะครับตัวนี้จะเป็นขับเคลื่อนล้อหน้านะครับก็คือเป็นขับเคลื่อน 2 ล้อหน้า มอเตอร์ไฟฟ้านะครับมาเป็นมอเตอร์เดี่ยวนะครับให้พละกำลังแรงม้ารวมอยู่ที่ 224 แรงม้า
Lexus Auto City.
สวัสดีครับ มาพบกับมอสอีกแล้วนะครับ วันนี้มอสอยู่กับรถยนต์รุ่นใหม่ของ Lexus นะครับที่เพิ่งมาโชว์ในงาน Motor Expo กันวันนี้วันแรกเลยนะครับก็คือรุ่น RC 350e นะครับเป็นขับเคลื่อนล้อหน้านะครับคลิปที่แล้วเราได้ชมตัวของ RC 500e กันไปแล้วนะครับที่เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อ แล้วก็เป็น Steer by Wire นะครับวันนี้เรามาอยู่กับตัวเริ่มต้นนะครับราคาต้องบอกว่าเร้าใจมากเลย เริ่มต้นที่ 2.99 ล้านเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยววันนี้มอสจะพามาชมนะครับทั้งภายนอกภายในนะครับแล้วก็สเปคตัวของ RC กันนะครับ ตัว RC นะครับตัวนี้จะเป็นขับเคลื่อนล้อหน้านะครับก็คือเป็นขับเคลื่อน 2 ล้อหน้า มอเตอร์ไฟฟ้านะครับมาเป็นมอเตอร์เดี่ยวนะครับให้พละกำลังแรงม้ารวมอยู่ที่ 224 แรงม้านะครับสำหรับตัวนี้กระจังหน้าดีไซน์นะครับก็จะคล้ายๆกับตัว RC ตัวเดิมนะครับที่เป็นตัว Luxury นะครับแต่ตัวเนี้ยจะมีการเปลี่ยนนะครับบริเวณด้านข้างนะครับตรงนี้จากเดิมที่จะเป็นตัวของวัสดุดำด้านนะครับเขาจะเปลี่ยนมาเป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถแล้วนะครับก็คือเป็นสีดำนะครับถ้าลูกค้าซื้อสีดำเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกันเลยนะครับตรงนี้ ด้านหน้าก็จะมาพร้อมกับตัวของไฟ LED 1 ดวงนะครับแล้วก็มีตัวของไฟสูงต่ำเปิดปิดอัตโนมัติมาให้นะครับสำหรับตัวด้านหน้ามาพร้อมกับตัว Daytime Running Light นะครับรุ่นนี้มีกล้องรอบคันมาให้นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ครบเลยนะครับ ด้านล้อแม็กนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวของล้อแม็กขอบ 18 นิ้วนะครับ ล้อแม็กอันนี้จะเหมือนกับตัวของรุ่นเดิมนะครับแต่ว่ามีการรมดำขึ้นมานะครับให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นมาพร้อมกับยางที่เป็นยาง Made in Japan นะครับแล้วก็เป็นยางที่รองรับตัวของ รถยนต์ไฟฟ้าซึ่งเป็น Electric นะครับก็คือ E+ นั่นเองนะครับก็สามารถรองรับแรงม้านะครับและรองรับน้ำหนักได้ เยอะเลยนะครับสำหรับตัวนี้ กระจกมองข้างนะครับก็จะถูก ติดเอาไว้กับตัวถังรถนะครับเพื่อ Aerodynamic แล้วก็เพื่อการมองที่เห็นชัดง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มีการเพิ่มสีตัวของ สีดำนะครับที่เป็นสีดำตัวนี้นะครับสลับกับดำด้านบริเวณด้านล่างนะครับสวยงามมากเลย ประตูนะครับ4บานก็จะเป็น e-latch นะครับเหมือนเดิมมี Safe Exit นะครับเวลาที่เรานั่งในรถแล้วเปิดออกมามีรถอยู่นะครับรถก็จะไม่เปิดนะครับเป็นระบบความปลอดภัย ไล่เรียงกันมาที่ด้านท้ายนะครับของตัวรถ RC เราจะมีไฟที่เป็น LED นะครับเป็น light bar ยาวเลยแล้วก็มีสลักคำว่า Lexus ตรงนี้นะครับ ด้านล่างจะมีแบตตัวของ RC 350e อยู่นะครับซึ่งเป็นขับเคลื่อนล้อหน้านะครับตัวนี้ก็จะไม่มีเขียนตัว Direct 4 เอาไว้ ฝาท้ายไฟฟ้า ก็สามารถรองรับ kick sensor ได้เตะเปิดได้นะครับผมแล้วก็กดปุ่มจากในรถหรือว่าตรงนี้ก็ได้ด้วยเช่นกัน นะครับ ทั้งเก็บสัมภาระก็ค่อนข้างกว้างเลยนะครับขนาดเท่ากับตัว500นะครับแล้วก็มีสเปซเอาไว้เก็บด้านล่างนะครับเราจะมีสายชาร์จฉุกเฉินแถมให้ลูกค้านะครับวันรับรถ นะครับแต่วันนี้ในโชว์ในงานเขาไม่ได้ใส่ไว้นะครับผมแล้วก็ใส่ของได้อยู่ข้างล่าง ม่านบังสัมภาระตัวนี้นะครับมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับผมแล้วก็มีความหนาที่มากขึ้น สามารถวางของสัมภาระที่มีน้ำหนักได้นะครับฝาท้ายเราสามารถปิดแบบปกติแล้วก็ปิดแบบล็อกรถได้ด้วยเช่นกันนะครับ นี่ครับด้านท้ายก็คือ ค่อนข้างจะสปอร์ตเลยนะครับแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของตัว RC เนี่ยเขาจะมีการเพิ่มตัว Aerodynamic ตัวนี้นะครับทำให้เวลาเราฝนตกเนี่ยน้ำจะไม่เกาะนะครับกระจกตัวนี้เป็นกระจกลาดนะครับเพราะฉะนั้นลาดองศาเดียวกับรถเก๋งเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาเรื่องน้ำเกาะเวลาที่เราขับรถแน่นอนนะครับแล้วก็มี Aerodynamic ในการช่วยเรื่องของการระบายน้ำฝนอีกเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่านะครับภายในของตัว RC อันนี้จะเป็นตัวของภายในรุ่นใหม่นะครับสีที่อยู่ใน ที่มอสรีวิวกันคันนี้ก็คือจะเป็นสีน้ำตาลฮาเซล แต่มีความพิเศษก็คือเป็น Lexus รุ่นแรกนะครับที่ภายในเนี่ยเป็นสี two-tone นะครับแล้วเป็น two-tone ที่ค่อนข้างสวยงามมากเลยนะครับสังเกตได้ว่าตรงนี้คือสีน้ำตาลฮาเซลนะครับแต่ข้างล่างข้างๆเนี่ยตรงนี้จะประกอบกันเป็นสี Solid White นะครับหรือสีเดียวกับพวกรถตู้ LexusLM นั่นเองนะครับซึ่งจะมาอยู่ตรงแผงข้างประตูตัวนี้นะครับ แล้วก็พวกที่วางแขนนะครับทำให้รถดูมีมิติมากขึ้นสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับลูกค้าที่ซื้อตัวของสีน้ำตาลฮาเซลตัวนี้ก็จะได้เป็นภายใน two-tone แบบนี้นะครับ แล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นการใช้งานตัวของ ลายไม้นะครับแบบซูยาซึมิซูยาซึมิก็คือลายไม้ที่เป็นตัวของพู่กันตัวนี้ นะครับ ตัวลายไม้ตัวนี้ก็จะอยู่ในทุกรุ่นย่อยเลยสำหรับตัว RC รุ่นใหม่ของเรานะครับ ในรถนะครับก็จะประกอบไปด้วยตัวของพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยตัวนี้จะได้แบบทัชสวิตช์เลย อันนี้คือเป็นพวงมาลัยที่เวลาที่เราแตะเนี่ยจะขึ้นไปที่หน้าจอ Head Up Display นะครับผม ซึ่งตัวที่แล้วในตัวของ Luxury ไม่มีนะครับอันนี้เราก็ใส่เพิ่มมาในราคาที่ถูกลงด้วย นะครับก็ถือว่าระบบความปลอดภัยเต็มคันนะครับมาพร้อมกับตัวจอขนาด 14 นิ้ว ตัวนี้รองรับตัวของกล้องรอบคันนะครับแล้วก็มีตัวของกล้องสาย 360 องศามาให้นะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ Apple CarPlay ก็เป็นไร้สายด้วยนะครับ ช่องชาร์จมาพร้อมกับตัว USB Type C นะครับมาให้ถึง 3 ช่องด้วยกันนะครับตรงนี้ แล้วก็มี Wireless Charger อยู่ด้านล่าง นะครับอันนี้ก็สามารถวางชาร์จได้นะครับเกียร์นะครับแบบ Shift by Wire นะครับกดลงไปแล้วก็หมุนนะครับไปทิศทางที่เราต้องการนะครับเกียร์ D เกียร์ N เกียร์ R นะครับเกียร์ P นะครับใช้งานได้เลย แล้วก็เรามี Paddle Shift นะครับ Paddle Shift อันนี้ก็เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน Paddle Shift เนี่ยเรามีทั้งหมดด้วยกัน 4 ระดับนะครับอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าโหมด Curve โหมด Curve ก็คือเวลาที่เรา ใช้งานนะครับแล้วกดบวกลบเนี่ยตัวรถจะหน่วงมากขึ้นนะครับก็คือทำให้ตัวของแบตเตอรี่เนี่ย มีการชาร์จไฟเข้าไปได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้เปิดโหมดนี้เอาไว้เนี่ยตัวของรถเนี่ยก็จะทำงานเหมือนกับตัวรถยนต์น้ำมันเลยเพราะฉะนั้นเวลาที่เรานั่งเนี่ยเราจะไม่ได้รู้สึกว่ารถมันเวียนหัวนะครับเพราะรถขับขี่เหมือนรถน้ำมันเลย เวลาเราถอนคันเร่ง ไม่ได้มีการหน่วงนะครับก็คือมี อาการที่รถเนี่ยมันจะค่อนข้างค่อยๆไหลความเร็วลงไปนะครับเหมือนกับรถยนต์น้ำมันเพราะฉะนั้นในเรื่องของการนั่งโดยสารเนี่ยทั้งหน้าทั้งหลังนั่งสบายไม่เวียนหัวนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นของตัว Lexus เช่นกัน แล้วก็ตัวเบาะหนังนะครับอันนี้จะเป็นหนังของ Synthetic Leather นะครับซึ่งพอจับดูแล้วเนี่ยนุ่มสบายมากๆนะครับก็ ตัว RC เนี่ยเขาจะทำมาจากตัวของวัสดุที่เป็นของพืชนะครับแต่พอเอามาใส่ในหนังเนี่ยเขาก็พยายามทำให้มันเป็นเกรด เดียวกับทางของรถยนต์รุ่นอื่นๆนะครับก็ถือว่านุ่มสบายมากๆเลย ฟังก์ชันก็ถือว่าค่อนข้างให้มาครบนะครับตรงนี้ก็เปิดได้ทั้งสองฝั่งเช่นกัน แล้วที่สำคัญนะครับที่เพิ่มจากรุ่นที่แล้วนะครับตัวนี้จะเป็นกระจกมองหลังแบบดิจิตอลแล้วนะครับตัวเดิมก็จะเป็นแค่ตัดแสงออโต้อย่างเดียวนะครับก็จะมีกล้องที่บริเวณด้านท้ายมาให้ด้วยเช่นกัน นะครับ ครับแล้วก็นะครับเวลาที่เราใช้งานตัวของ Air Condition นะครับเราจะเปิดแอร์ให้เป่ามาบริเวณด้านเท้าของเราเนี่ยตัวนี้มันจะมีการดีไซน์นะครับออกมาไปทิศทางหนึ่งนะครับตรงนี้ก็คือเขาจะดีไซน์ทิศทางออกมาให้ สู่เท้าเราเนี่ย ได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเย็นเกินไปนะครับตรงนี้ทิศทางค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็ด้านล่างนะครับบริเวณตัวนี้นะครับก็จะเป็นที่ของวางของนะครับสามารถวางของได้แล้วก็มีช่องของ power outlet ให้นะครับที่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อนะครับว่าตัว RC นั่งสบายขนาดไหนครับ ครับพอขึ้นมาในตัวของ Lexus RC นะครับก็จะพบว่าตัวของ Legroom เนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะครับเมื่อกี้มอสปรับเบาะมาในทิศทางที่มอสขับปกตินะครับ ตัว Legroom เนี่ยที่มันกว้างอย่างนี้เพราะว่าเขาใช้ฐานล้อที่ค่อนข้างยาวนะครับฐานล้อ 2,850 มิลลิเมตรเท่ากับ Lexus RX แล้วก็ Lexus LX เลยนะครับสำหรับฐานล้อตัวนี้นะครับทำให้ space ของ Legroom เนี่ยมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็เบาะภายในนะครับก็จะเป็นตัวของ น้ำตาลเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำมาให้ถึง2ช่องด้วยกัน นะครับเบาะเนี่ยจะสามารถปรับเอนได้2 step นะครับอันนี้คือ step ที่เป็นปกตินะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น step ที่เอนแล้ว นะครับ โดยที่เราสามารถกดเอนได้จากตัวของด้านบนตัวนี้นะครับก็จะมีให้ทั้งสองฝั่ง พอเราปรับเอนนะครับถือว่านั่งสบายเลย พอเรานั่งปรับเอนแล้ว นั่งสบายมากนะครับ สำหรับตัว RC Headroom เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเกือบ2กำปั้นเลย นะครับอันนี้มอสให้ข้อสังเกตว่าเหมือนจะนั่งสบายกว่าตัวที่เจนที่ผ่านมานะครับสำหรับความรู้สึกนะครับผม แล้วก็ด้านล่างนะครับจะมีช่องชาร์จ USB Type C มาให้ถึง2ช่องนะครับตัวนี้ แล้วก็บริเวณด้านล่างก็มีช่อง power outlet มาให้นะครับ ก็ถือว่าครบครันนะครับสำหรับการใช้งานที่สำคัญเป็นจุดเด่นของรถยนต์ Lexus อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับบริเวณตรงนี้นะครับเราจะสังเกตได้ว่ารถยนต์ปกตินะครับเวลาที่เราใช้งานเนี่ยจะมีปุ่มปลดล็อกประตูแค่บานคนขับนะครับแต่ของ Lexus เราให้มาถึง4บาน สำหรับผู้โดยสารแถวหลังที่ต้องการจะออกจากรถนะครับก็สามารถกดเองได้อันเนี้ยเวลาใช้งานจริงอันเนี้ยตอบโจทย์เลยนะครับเวลาใช้งานจริงถือว่าใช้งานได้ดีมากๆนะครับสำหรับไอตัวของ ปลดล็อกประตูทั้ง4บานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหมอจะพาไปดูช่องชาร์จกันหน่อยช่องชาร์จอันนี้ก็มีการอัปเกรดมานะครับสำหรับตัว การชาร์จของตัว RC สำหรับการชาร์จนะครับในรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นตัวการอัปเกรดมาทั้งตัวในเรื่องของ DC Charging แล้วก็ AC Charging นะครับสำหรับตัว AC นะครับเรารองรับกำลังไฟอยู่ที่ 22 กิโลวัตต์นะครับ เร็วขึ้น ชาร์จจาก 0 ถึง 100 เนี่ยประมาณแค่ 3 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเอง นะครับแล้วก็ตัว DC นะครับเรามีการเพิ่มนะครับตัวของ Cooling Bat นะครับแล้วก็ Heating Bat ให้ตัวของเวลาที่เราใช้งานเนี่ยเวลาเราเสียบชาร์จไปปุ๊บเนี่ยเขาจะ cooling มานะครับสมมุติว่าเราใช้งานอยู่ภาคเหนืออุณหภูมิต่ำเขาจะ cooling มาให้ เขาจะ heating มานะครับให้อุณหภูมิเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาอยู่ประมาณ 25 องศา นะครับหรือว่าถ้าเราใช้งานในภาคกลางเราร้อนๆเนี่ยเราร้อนขับมา 40 องศา เขาก็จะ cooling มาให้เหลือประมาณ 25 องศา เพื่อที่จะให้ตัวของ DC Charging เนี่ยชาร์จได้ไวมากที่สุดนะครับเป็นการถนอมแบตเตอรี่ด้วยนะครับในระยะยาว ถือว่าเทคโนโลยีตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็รองรับถึง 150 กิโลวัตต์ ชาร์จไวภายใน 28 นาทีนะครับจาก 0 ถึง 80% ถือว่าดีมากๆเลยสำหรับตัวของเทคโนโลยีการชาร์จของตัว Lexus นะครับ แล้วก็แรงม้านะครับตัวนี้อยู่ 224 นะครับ0ถึง100 อยู่ 7.5 วินาทีเท่านั้นเองนะครับตามสเปคที่เคลมไว้นะครับแรงม้าจะน้อยกว่าตัวด้านบนก็คือตัว 500 นะครับ แต่ว่าระยะทางวิ่งนะครับรองรับตัว NEDC อยู่ที่ 600 กิโลเมตรนะครับสำหรับการวิ่งใช้งานตัว Lexus RC ที่เป็นขับเคลื่อนล้อหน้ารุ่นนี้นะครับก็ถือว่าระยะทางไกลขึ้นนะครับแรงม้าตอบโจทย์การใช้งานนะครับไม่ได้ถือว่าอืดแต่ไม่ได้เราก็อาจจะไม่ได้แรงเท่าตัวนู้นแต่ว่าเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน 7.5 วิในการใช้งานจริงแรงมากๆนะครับ สำหรับรถยนต์ Lexus RC เนี่ย เราก็มีโปรโมชั่นนะครับในงานเนี่ยเราจะมีโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0.99% หรือเลือกรับ wall box นะครับอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ว่าที่พิเศษกว่านั้นนะครับเราจะมีสำหรับลูกค้าที่จองภายในงานก็คือภายในวันที่ 10 ธันวาเนี่ย เราจะจับรางวัล lucky draw มา 5 ท่านนะครับสำหรับทริปกรุงเทพมาเก๊านะครับนอนพักโรงแรม 5 ดาวนะครับฟรี 2 ท่านเลยสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถยนต์ Lexus RC ซื้อตอนนี้ได้ใช้ก่อนคุ้มก่อนนะครับแล้วก็มีลุ้น lucky draw ไปท่องเที่ยวที่กรุงเทพมาเก๊าด้วยนะครับภายในวันที่ 10 นี้เท่านั้นนะครับซึ่งต้องบอกว่า Lexus RC เนี่ยอันนี้มอสได้ขับตัว 500e มาแล้วนะครับ นุ่มนวลขึ้นกว่าตัวเดิมพอสมควร พอเป็นตัวเนี้ยที่เป็นตัวของรถยนต์ที่เป็นใช้ขอบ 18 เนี่ยตัวล้อแม็กเนี่ยก็ยิ่งจะนุ่มขึ้นกว่าตัว 500 อีกนะครับเพราะว่าตัวนี้เขาจะมีเทคโนโลยีในเรื่องของโช้คอัพตัว Frequency React Damper นะครับซึ่งตัวนี้ถือว่าทำงานได้ดีทำงานคล้ายๆกับตัวโช้คอัพไฟฟ้าแต่ว่าเป็นกลไก mechanic นะครับจะมีการเปิดใช้งานตัววาล์วในความเร็วต่ำในความเร็วสูงที่ต่างกันไปทำให้โช้คเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นในจำนวนที่มันต่างกันทั้งในความเร็วต่ำและความเร็วสูงทำให้เวลาเราวิ่งในความเร็วต่ำนะครับโช้คก็นุ่มนวลในความเร็วสูงมีการ firm มากยิ่งขึ้น แต่ไม่ถึงกับแข็งกระด้างนะครับแต่มีความมั่นใจในการขับขี่ ลูกค้าที่สนใจรถยนต์ Lexus RC นะครับก็เข้ามาชมที่บูธได้เลยนะครับเรามีให้ชมตัว 350e ที่เป็นขับเคลื่อนล้อหน้า แล้วก็ตัว 500e นะครับตัวที่อยู่บน stage นั้นนะครับที่เป็น Steer by Wire นะครับก็อยู่กันถึงวันที่ 10 นะครับ ก็สนใจมาเข้ามาชมในงานได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปตัวรีวิว RC 350e ก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับส่วนคลิปต่อไปนะครับมอสจะมารีวิวเรื่องอะไรนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
Lexus Auto City.